นะครับในสภาวะการที่ องค์กรนะครับรวมทั้งธนาคารเองได้ถูกผลกระทบจากปัจจัยภายนอกต่างๆ ที่เข้ามา disrupt หรือเข้ามามีผลกระทบกับการทำธุรกิจนะครับทำให้เรื่องของความสามารถในการแข่งขันระยะยาวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆกับธนาคาร แล้วก็การที่ธนาคารจะสามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งขันที่เข้ามาหลากหลายมากในปัจจุบันนี้นะครับก็มีความจำเป็นที่เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความสามารถหรือทักษะในการทำงานของพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของการพัฒนาทักษะของพนักงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำมากขึ้นทำเร็วขึ้นเพื่อเราจะได้ปรับตัวนะครับให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็เป็นที่มาที่เราได้มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับในการพัฒนาโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Skill Shift Program ในการสร้างทักษะในเรื่องของ AI Automation เรื่อง Data นะครับแล้วก็เรื่องของ Digital Solution นะครับ เป็นในลักษณะที่เป็น Micro Credential นะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์กับความต้องการของธนาคารที่ต้องการให้พนักงานเนี่ยพัฒนาทักษะอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็พัฒนาทักษะ ที่จะได้ไปใช้จริงที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เรื่องของ Micro Credential ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญของมจธเองนะครับมาอยู่ในโปรแกรมนี้ทำให้มันตอบโจทย์นะครับแล้วก็ เป็นตัวกระตุ้นในการที่จะสร้างวัฒนธรรมของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องหรือ lifelong learning ให้เกิดขึ้นภายในองค์กรด้วยนะครับด้วยความร่วมมือนี้เองเราก็เชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้ ธนาคารเองนะครับสามารถที่จะ เตรียมความพร้อมของพนักงานนะครับไม่ว่าพนักงานเราเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของธนาคารต่อไปในอนาคต หรือว่าวันหนึ่งเขาอาจจะต้องเดินออกไปจากธนาคารเพื่อไปหาโอกาสใหม่เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนติดอาวุธมีทักษะที่ติดตัวเป็นทักษะสำหรับอนาคตทำให้เขายังมีโอกาสในการเติบโตในหน้าที่การงานของเขานะครับและส่วนของธนาคารเองเราก็เชื่อว่าการที่จะมุ่งไปสู่ Digital Bank with Human Touch Digital Skill เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับแล้วก็เป็นที่มาของการทำความร่วมมือในวันนี้ แล้วก็เชื่อว่าความสำเร็จนี้น่าจะไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์กับองค์กรอย่างธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นเอง แต่ในวันข้างหน้าความร่วมมือของเรานี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะสามารถไปสเกลให้กับองค์กรอื่นๆ หรือว่าให้กับสังคมให้กับประเทศได้ต่อไปครับ
ครับก็ <coughs> มหาลัยมีความ ตั้งใจแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะเป็น มหาลัย <coughs> สำหรับการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยนะครับนั้น lifelong learning เนี่ยก็ เป็นนโยบาย สำคัญของมหาลัยนะครับการมาร่วมกับทาง ธนาคาร SCB เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นการ เพิ่มทักษะให้คนในวัยทำงานเนี่ยให้เท่าทันกับเทคโนโลยี สามารถฝึกทักษะใหม่ๆได้นะครับพวกเราเองเนี่ยก็จะได้เห็นภาพ ว่า มันยังมี คนในวัยทำงานเนี่ยอีกมากมาย ที่จำเป็นต้องได้รับการยกระดับทักษะให้ พร้อมหรือเท่าทันเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับโดยเฉพาะ AI ผมเลยคิดว่าโครงการนี้ Skill Shift ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ มีความร่วมมือกันร่วมกันเพื่อ ทำให้ พนักงานของ SCB เนี่ย สามารถเติมเต็มทักษะและก็ติดตามเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาด แล้วสร้าง ประโยชน์ให้กับองค์กรนะครับ ในอนาคตแพ็กเกจแบบนี้ เราอาจจะร่วมกับทางธนาคารไปทำให้กับองค์กรอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น CSR หรือจะไปชาร์จเงินอะไรเนี่ยผมคิดว่า ภาพใหญ่คือทำอย่างไรให้ คนในวัยทำงานของประเทศเนี่ย ขยายวง ให้เข้าใจดิจิทัลเทคโนโลยีเข้าใจ AI มีทักษะติดตัวเนี่ยมากขึ้นซึ่งก็เป็นประโยชน์กับประเทศในภาพรวมนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของมหาลัยที่จะต้อง ทำให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับผู้เรียนนะคะในโปรแกรม Skill Shift เนี่ยก็จะต้องผ่านเส้นทางการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า Learn Earn แล้วก็ Get Verified นะคะซึ่งองค์ประกอบที่สำคัญของ Micro Credential เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือความเฉพาะเจาะจงนะคะของทักษะที่เราเลือกมาเนี่ยจะต้องเป็นทักษะที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้นะคะโดยการทำชิ้นงานนะคะแล้วก็เป็นทักษะที่เป็นที่ต้องการขององค์กรนะคะ ซึ่งเรา identify ทักษะเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ AI เพื่อสร้างสื่อ การใช้ AI เพื่อช่วยพัฒนาระบบอัตโนมัติที่ช่วยทำงาน การใช้ AI เพื่อเข้าใจ Data ทำ Data Storytelling นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่มีทักษะต่างๆ ที่องค์กรต้องการนะคะ แล้วก็ในองค์ประกอบที่2นะคะก็คือต้องมีกระบวนการการเรียนรู้และสร้างทักษะนั้นที่ถูกออกแบบมาอย่างดีนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจ framework ในการทำชิ้นงานเหล่านั้นเนี่ยมาพาคิดพาทำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็สร้าง ในส่วนของตัว assessment นะคะที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยจะต้องสร้างชิ้นงานที่มีคุณค่าในบริบทของงานของเขานะคะ แล้วจึงมาถึงองค์ประกอบที่ 3 ค่ะ ก็คือการได้รับการรับรองทักษะและสมรรถนะนะคะ โดยผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะส่งชิ้นงานนะคะ ให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็เมื่อชิ้นงานนั้นผ่านเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับสิ่งที่เราเรียกว่า digital badge นะคะ เป็นการรับรองความสามารถ แล้วก็สะสม digital badge เพื่อให้ได้มาซึ่งตัว professional certificate นะคะ ซึ่งผู้เรียนก็สามารถใช้ credential ตัว micro credential เนี่ยนะคะในการที่จะอ้างอิงแล้วก็ยืนยันทักษะของตนได้ค่ะ Micro Credential Framework เนี่ยก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาของทางมจธที่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีทำไปแล้วในหลาย ๆ องค์กรนะคะแล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ในทุก ๆ อุตสาหกรรม และสามารถที่จะ customize นะคะให้เข้ากับแต่ละอุตสาหกรรมได้นะคะแล้วก็ทักษะทางดิจิทัลที่เราพูดถึงเนี่ยเชื่อว่าเป็นกลุ่มสี่ทักษะที่เป็นที่ต้องการของทุกองค์กรที่กำลังมองหาวิธีในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะก็คิดว่าหลักสูตรนี้นะคะสามารถที่จะ apply ได้ในหลาย ๆ องค์กรในประเทศไทยค่ะ